ครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่
เกี่ยวกับ
ศาลานะครับ FC
การเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละนะครับ
เดี๋ยวเรามาดู ยูทูบเบอร์กันนะครับ
ผมเองได้ลงคลิปไปตาม TikTok หรือว่าตาม
ว่าครูอะไรเนาะ
YouTube
สวัสดีครับ
จะมี FC บางส่วน
สวัสดีครับ
ครับ
นะครับ จะมี FC บางส่วนที่ เขามาคอมเมนต์ก็คืออาจจะไม่ใช่ FC สายลุงพล
อืม
โดยตรงอาจจะเป็น
ทั่วๆไป
คนทั่วๆไปนะครับ เข้ามาคอมเมนต์เขาจะ คอมเมนต์ว่า
สงสัยเหรอ
ครับสงสัยว่ามาทำอะไรกัน
เออ
ไม่มีการมีงานทำกันหรือ ครับทำไมถึงมา
<laughs>
เกาะกันอยู่ตามข้างศาลแบบนี้ อย่างนี้ครับ อยากทราบความรู้สึกของทั้งสองท่านนะครับ ว่าที่เรามาทำ YouTube เนี่ยเรามา ด้วย สาเหตุอะไรครับ
ครับ
อะไร ดึงจูงใจให้เรามาทำ ครับเอาคุณครูอ่อนจันทร์
ก็เดี๋ยวผมพูดก่อนเนาะ
ครับครับ
ก่อน
ครับ
ครับ
จริงๆนะผมมันมีสองส่วนนะครับส่วนแรกเลยเริ่มต้นก็คือฟังข่าวลุงพลยุคแรกๆที่เริ่มมีปัญหานะ
ครับ
ก็ทราบข่าวว่า ท่าน อาจจะไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือว่าอาจจะเหมือนถูกกล่าวหาอยู่มันก็เลยทำให้เราคิดถึงหัวอกคนที่ถูกว่าเขาเป็นคนผิดนะอันนี้เราก็จะไม่เป็นไปกล่าวร่วมอะไรตรงนั้น ก็คือสงสารกันนะมนุษย์เพื่อนร่วมโลก เราก็อยากให้กำลังใจลุงพลอยาก คือตอนแรกยังไม่มีช่องหรอกก็มาหาลุงพลเลยมาดูตัวลุงพลว่าเป็นยังไงสถานที่เป็นยังไง นะมาเห็นตอนนั้นเราเริ่มทำ YouTube ธรรมดาที่ไม่ได้คิดจะมาทำ YouTube สร้างรายได้ทำลงไปเล่นๆไม่มีคนติดตามอยู่ตอนนั้นประมาณสัก 60-70 คนเนี่ยนะครับ ก็มาหาลุงพล แล้วก็ได้มาเข้าใจมาเห็นแต่หลังจากนั้นมันก็เกิดความคิดว่าเราน่าจะทำช่อง นะเห็นเพื่อนๆเขาทำก็มีวัยของเราด้วยนะไม่ใช่มีแต่คนหนุ่ม นะอันนี้เป็นส่วนที่เราต้องการที่จะให้กำลังใจลุงพลนะที่มาทำอันที่สองเนี่ย เราคิดว่าโลกนี้มันเป็นโลกที่มันเป็นโลกดิจิตอลโลกที่ทันสมัยโลกที่ยุคของ โซเชียลนะโซเชียลนะคือเราเองเนี่ยบางทีถ้าเราไม่ทำพวกนี้เราอาจจะกลายเป็นคนหัวเก่าหัวโบราณแล้วเป็นผู้แก่ที่ตกยุค
ตกยุค ตกสมัย
เราก็เลยอยากจะทำอยากจะปรับอัพตัวเองขึ้นมาว่าให้เราเป็นเหมือนคนทันสมัยเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์เราก็เลยอยากทำสิ่งไม่รู้ก็เรียน
สมัยใหม่
เรียนจนเรารู้ว่าวิธีมันเป็นยังไงทำยังไง นะจนทุกวันนี้ก็สามารถทำ YouTube เป็นสามารถสร้างรายได้แต่ว่าคนติดตามเรายังไม่เยอะรายได้เราก็ยังไม่ได้มีอะไรแต่เราก็มีงานก่อนที่ผมมาทุกวันนี้ผมยังทำงานอยู่ นะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ว่างงานมันว่างเราก็มา
ว่างเมื่อไหร่เข้ามา
ว่างเมื่อไหร่ก็มาแล้วอยู่ที่บ้านเราก็ทำและอีกอันหนึ่งก็คือว่าช่อง YouTube มันเป็นเหมือนช่องข่าวอิสระสำหรับเราที่ทำเราก็พยายามดูแลไม่ละเมิดไม่ไปทำให้ช่องเสียหายหรือไม่ไปว่าคนไม่ไปว่าใคร
ถือไม่ได้อายก่อน ถือไม่ได้อายก่อน
นะฮะเราก็ยังต้องการสื่อสารความดีของมนุษย์หรือต้องการเอาธรรมะแทรกเข้าไปต้องการสอนลูกหลานผ่านทางช่อง YouTube ก็ประมาณนี้นะแรงจูงใจที่ให้มาทำมันเกิดอย่างนี้ครับมันก็เลยต้องมาทำจนทุกวันนี้นะครับ
ครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีอะไรทำ
ไม่ใช่ครับ
เรามีอะไรทำอีกเยอะแยะแต่ว่าสิ่งนี้นี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำเพิ่ม
ใช่ ค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆด้วยเนาะ
คือมันเป็นความชอบด้วยครับถ้าพูดตรงๆผมเป็นนักแต่งเพลง
ค่ะ
ครับ
ชอบร้องเพลงเล่นดนตรีอันนี้มันอยู่ในสมองของเราและเรื่องอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราน่าจะนำไปเผยแพร่
ครับ มา support กัน ครับ
นะก็นี่แหละเป็นเหตุหนึ่งที่ได้เขียนเพลงแต่งเพลงให้กับพี่น้องยูทูบเบอร์นะ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กันหลายๆคนก็เลยต้องมาในแนวตัวเองชอบจริงๆถ้าไม่
ค่อยจะร้องเป็นดนตรี
ใช่
ชอบก็ไม่ทำหรอกครับมันต้องชอบมันแหละ
ใช่ ใช่
YouTube ถามว่าชอบไหมคำว่าชอบบ่เฮ็ด
แม่
มันมักกันล่ะจังเฮ็ดไผสิว่าเป็นบ้าหรือเป็นเฒ่าบ่ฮู้จักอยู่จักเศร้าก็ตามครับแต่ว่าเฮามันมัก นะเฮ็ดแล้วมันถามว่าดีบ่
ขนาดย่าก็เหมือนกันเนาะย่าเนาะ
ดีครับ เวลาเฮาเฮ็ดแล้วมันมีความสุขครับหนึ่ง
ไม่คิดว่าจะได้มาเป็น YouTube เนาะ
คนที่เข้ามาคุยกับเฮามีแต่คนวัยเดียวกัน นะดีดพิณให้ฟังแหน่ร้องเพลงให้ฟังแหน่โอ้ยมีความสุขนี่ก็แสดงว่าเฮาสร้างโลกให้มันมีความสุขผ่านทางช่องคันเฮาบ่มีช่องมันว่าผมบ่ฮู้ว่าสิไปเว้าผู้ใดฟังเขาจังสิแล้วมันบ่มีแรงจูงใจสิไปเว้าไปเฮ็ด่
แม น
มันก็บ่มีเวทีนี่คือเวทีของพวกเฮาที่เกษียณแล้วครับถือว่าเป็นเวทีที่สำคัญที่สุดที่เฮาจะฝากความดีงามเอาไว้ให้ลูกหลานได้เห็นอันนี้มันบ่ไปไสเด้ครับคลิปที่เฮาลง
เฮาก็อยากนำเสนอ
ครับ
เป็นพัน 2,000 คลิปเนี่ยลูกหลานเกิดมาใหม่โอ้ยครู่หลอดกับครู่วันจันทร์เนี่ยเพิ่นเคยพ้อกันเด้เทื่อนึงอยู่มุกดาหารเขาก็สิเห็นครับแม่นบ่ครับ
ก็ดูย้อนหลัง ครับครับใช่ใช่
เนี่ยคนพวกเฮาแบบเฮาเนี่ยเฮามักเฮาเลยอยากเฮ็ดประมาณนี้ครับเอ้าเว้าไปหลายมันบ่หยุดดอกเว้าหมดมื้อก็ได้
ครับตอนนี้มาฟังความคิดเห็นจากครูหลอดเสียงคำกันบ้างครับ
แม่นอยู่
ครับในส่วนตัวนะครับครูหลอดเสียงคำแรกๆก็ติดตามข่าว คดีชมพู่นี่แหละคดีชมพู่ เริ่มตั้งแต่วันหายเลยนะครับติดตามข่าวแต่ติดตามทีวีนะ ติดตามทางทีวีมีช่องอมรินทร์มีช่องไทยรัฐอะไรพวกนั้นนะเข้ามา ดูทุกวัน
อืม
เอ้าก็เลยสงสัยว่ามันคือเป็นเรื่องเป็นเล่าวดีแท้ว่ะ
อืม
อยากไปดูที่บ้านกกอกมันอยู่ตรงไหน
มันเป็นยังไง
<laughs> เป็นจังไดวะติ
เพราะว่าไม่เคยเห็น
แม่นครับคือกันคือกัน
ไม่เคยเห็นนะ แต่ว่ารู้อยู่ว่าดงหลวงนี่ได้ยินรู้จักว่าเป็น เมืองอะไรเขาเรียกแต่ก่อนคอมมิวนิสต์เก่าโบราณแถวนั้นนะ
ใช่คอมมิวนิสต์เก่า
คอมมิวนิสต์เก่า
สหายสหายเหรอ
รู้ ทีนี้ก็เลย มาดู
มาดูนี่ยังไม่มีช่อง YouTube ใช่ไหมครับ
ยังไม่มีช่อง YouTube
มาดูตั้งแต่เป็นตลาดน้อยใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ไม่มีตลาดเลย
อ๋
มาตั้งแต่เขาเป็น
อ
เริ่มต้นนะเนาะ
ข่าวเลยทีวีมาจ้องเลย
เริ่มต้นเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นพอดูเสร็จทีนี้บังเอิญ เอ๊ะเขามาทำอะไรกันมีโทรศัพท์
ไม่รู้จัก YouTube
ไม่รู้จัก YouTube
เอิ้นใส่ก็สิเอิ้นคำว่า YouTube นี่เอิ้นบ่ถูก
ยังเอิญบ่ถึง
อืมนักข่าวคุณค่ะ
สมัยนั้นเนาะเออยังเขินๆ
นักข่าว
ก็นึกว่าเขามาข่าวมาทำข่าวอะไรเงี้ย
ปากอยู่
อืม
นี้ต่อมานี่แหละก็เลยได้รู้จักกับก๊อกก๊อกนิว ในเรื่องเกี่ยวกับว่าพี่ เฮ็ด YouTube กับเฮากันว่าอันเปิดตั้งแต่อัน
เออ แผนกชวนคน
ส่วนก่อน อันเฮาเบิ่งตั้งแต่เฟซแต่ไลน์หยังปุ๊บมันบ่ได้เกิดรายได้หยังมาเฮ็ดแนวหมู่นี้ว่าซั่นเพิ่นว่านะครับ
จ้ะ ใช่
ก็เลยเผอิญได้ไป อบรมด้วยกัน ไปนอนห้องเดียวกันเลยคืนนั้นทั้งคืนไม่ต้องนอนเลย <laughs> สอนวิธีการทำ YouTube <laughs> ไปด้วยกันนั่นแหละ ก็เปิดพร้อมๆกันใกล้ๆเคียงกันนี่แหละนะครับ
ย่าก็เห็นอยู่ก็นิวมา
ทีนี้พอเปิดเสร็จก็พากันกลับมาก็เลยมาแวะบ้านกกอกมาผมก็ท่านเคยเห็นได้กกอกนิวบอกว่าผมก็ยังไม่เคยเดี๋ยวจะพาแวะ ก็เลยมาแวะก็มาเห็นพวกไอซ์สารวัตรพวกอะไรพวกนั้นแหละ เริ่มมีคนเยอะแยะทีนี้ ที่ติดตามข่าวมานะเขียนเพลงปริศนาชมพู่ได้เป็นเพลงเลยนะ
ใช่ โอเค
ปริศนาชมพู่
ครับก็
เหตุมันเกิดเมื่อนั้นเนี่ยที่ร้องให้ฟัง
การสัมภาษณ์ สัมภาษณ์
เป็นวันที่ดอก11นะพฤษภา
สื่อ ก็ก๊กนิวนะครับ
63 คนออกตามกันเบิดบาน
สัมภาษณ์ครู
เสียงกังวานดังก้อง
ครูวันจันทร์นะครับ
เอิ้นมองหาจนสุดกูเอิ้นหาน้องชมพู่
แต่
ชมพู่
เพลงนี้เหรอเพลง
นั่นแหละ
งก่อนล่ำใส่เนาะ
นี้เหรอ
เพลงนี้แหละ
โอ้นี่แหละย่าร้องไห้เพลงนี้แหละ ใช่ไหม
ผู้หลอดนะครับ
ที่ลุงมาเปิดน่ะ
อย่าล้อ ใช่
นี่แหละ
นั่นแหละตอนทีแรกเลยน้ำตาร่วงเลยนะย่า
เนี่ย ทีนี้ก็เอาไปให้ป้าแตนฟัง ป้าแตนฟังก็บอกว่าตอนนั้นไอ้ นั่นไหม ไอ้กระเทยนะ <laughs> อะไรก็พูด
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ตอนนั้นน่ะย่าร้องไห้กับเพลงนี้แหละ
เขา
ดารา
ดาราเขาจะมาปั้นลุงพลกันนะหน้า อะไรนะ คุณอะไรนะ
ไม่ต้องไปพูดชื่อเขาหรอก
ไม่ต้องเอ่ยเนาะไม่ต้องเอ่ยคนนั้นแหละ
เดี๋ยวเขาจะฟ้องเรา
คนนั้นแหละคนนั้นแหละ
เป็นกำลังใจนะครับ
ก็เลยบอกว่าถ้าจะสร้างหนังนะเอาไปประกอบเป็นหนังได้นะว่าเพลงนี้
สัมภาษณ์
แต่ก็กลัวว่ามันเป็นคดีนี่แหละนะครับก็เลยไม่ได้นำเสนอเลย <laughs> ก็แค่ ให้ตาชาญให้ ป้าแตน นะครับให้ลุงพลฟัง นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้ผมก็เอาลงอยู่แต่ลงไม่ร้อยนะลงไม่ร้อย
อืม
ลงในช่องใช่ไหมคะ
ครับลงในช่อง ลงไม่100%ทั้งพูดไปทั้งฟังทั้งเปิดให้ฟังอย่างเงี้ย
เออ
ไม่เป็นเพลงโดยเฉพาะ
อืม
จากนั้นก็มีเพลงนั้นเด้ เจ้าแม่โสระพี
อืม
ผมก็มาทำเพลงเจ้าแม่โสระพี คู่บารมีลุงพล
ได้ฟังอยู่
จากภูเหล็กไฟเจ้าแม่มาไกล แสนลำบากนะ ลงจากเขาไม่หยุดพัก ล่องลอยน้ำหลากตามห้วยบงนะก็ เล่าเรื่องของเจ้าแม่โสระพี
อืม
ครับ <laughs> มันก็ยังเหลืออยู่เพลงนี้เอาลงอยู่นะเพลงนี้เอาลงอยู่ ก็ไปดูได้นะครับไปดูได้เอาลงได้
หลวงปู่เพ่งเคยได้ฟังแต่เพลงนี้
ครับ นี่ก็คือ ที่มาที่ไปที่กุหลอดได้มาจากนั้นก็มาอยู่เรื่อยๆนะครับก็มาเรื่อยๆจนช่อง สามารถเปิดรายได้
อืม
ได้ แต่ว่าช่วงนั้นมันยังไม่เกษียณอายุก็เลยมาไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ บางวันก็มีแต่ก็ก๊อกมา
แล้วที่เรา มาทำ YouTube อยู่เนี่ย มาตามให้กำลังใจลุงพลอยู่แบบนี้ตลอดทั้งที่ลุงพลก็เป็นจำเลยแล้วเนี่ย
อ๋อ <laughs> อันนี้
เพราะอะไร
อันนี้มันความรู้สึกว่าเรา เนี่ยมีความรู้สึกว่าลุงพล คิดยังไงก็ว่าลุงพลน่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์
คือ
ก็เลย
ครูหลอดเชื่อมั่นตั้งแต่ตามข่าวมาใช่ไหมครับ
อยากติดตาม ครับ ติดตามข่าวมาเรื่อยๆจนตั้งแต่ลุงพล ออกข่าวแล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆสร้างกกอกสร้างบ้านที่กกอก สร้างตลาดน้อยหลายๆผู้หลายคนนะครับ ก็ เจริญรอยตามมาจากตลาดน้อย ก็เลยคิดว่ายังไงไงก็ต้องตามให้มันสุดๆแล้วก็พี่น้องก็ถามด้วยเลยเป็นจังไรแหละ คดีลุงพล เราถูกจับเป็นจังไรวะโอ้เราถูกจับแล้วแต่ว่าตอนนี้เขาก็แค่เป็นแค่ผู้ต้องหาเป็นจำเลยเฉยๆยังไม่คดียังไม่สิ้นสุดก็ถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ก็มาให้กำลังใจติดตามข่าวเหมือนเดิมครับ
คือตอนนี้ก็รอแต่ขั้นตอนทาง
ครับ ก็
กระบวนการยุติธรรม
เราก็คงจะรอ
พิสูจน์
กระบวนการศาล ตัดสินนั่นแหละนะครับตัดสินเมื่อไหร่เราก็จะทราบพร้อมๆกัน
ครับ
เพราะว่าที่มาเนี่ยก็คือครูหลอดเองเชื่อมั่น
ก็เป็นความเชื่อส่วนตัว
นะครับเชื่อส่วนตัวนะครับจากการที่ได้ตามข่าวแล้วก็ได้มาติดตามตัวบุคคลคือตัวลุงพลได้มารู้จัก
ครับ ติดตามมา ครับ
ตัวลุงพลที่แท้จริงคืออย่างใกล้ชิดมาประกอบกันแล้วก็มาถึงทุกวันนี้ก็ยังเชื่อมั่น
ใช่ ใช่ ครับ ก็เชื่อมั่น
ครับก็เลยมาให้กำลังใจ
ก็มาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจ
อยู่ ตลอดจนทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ก็คงจะติดตามไปจนกว่าจะจบ
ครับผมขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ
คร
คัรับครับ
บครับ
อาจารย์
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ทั้งสองท่านนะครับ
เออ
ก็คือเป็นผู้ที่มีคุณวุฒินะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ เป็นยูทูบเบอร์อาวุโสนะครับ ที่มาคอยติดตาม ให้กำลังใจลุงพลที่ศาลมุกดาหารนะครับ ทุกคนมาด้วยใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้
ครับก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่าช่องครูหลอดเสียงคำ
ครับ ช่องผู้รอดเที่ยงธรรม
ก็ยังเป็นช่องเล็กๆอยู่นะ
ครับฝากกระท่อมชมจันทร์ Channel ด้วยนะครับ
ก็ช่วยติดตามให้
พวกเรา
คือ
ด้วย
ก็
เล็กทั้งสองท่าน
ครับผม
ช่องเล็ก
นั่นแหละครับ
<laughs> ยังเล็กๆอยู่
เพราะว่าทั้งสองท่านก็คืออย่างที่บอกก็คือ
มาด้วยใจครับมาด้วยใจ
เป็นยูทูบเบอร์ที่
ๆครับ
ด้วยความที่ว่าไม่เหมือนวัยรุ่นคือคนที่รุ่นใหม่
ครับ
ที่จะมีความรวดเร็วในการทำคลิป
ใช่
อาจจะช้าหน่อย
นะครับ ส่วนสองท่านนี้ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่รีบร้อนนะครับ
ค่อยเป็นค่อยไป
แต่ยังไงก็ถ้าใครได้มาเห็นได้มาเจอช่องนะครับครูหลอดเสียงคำแล้วก็กระท่อมชมจันทร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โดยเฉพาะการกดติดตามก็คือการให้กำลังใจทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ามีคลิปเด้งขึ้นมาก็เข้าไปชมนะครับ
ครับขอบคุณมากเลย
ดูโฆษณาให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านนะครับ
ครับ
ขอบคุณ FC ลุงพลป้าแต๋นทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่มาติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ
คร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ